こんにちはเปียโนค่ะ
こんにちはอาลิค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนซ
เยี้ ค่ะเปียโนรู้ไหมคะว่าวันที่สามเดือนกุมภาของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันคือวันอะไร
วันตรุษจีนปะ
ไม่ใช่ค่ะ มันคือวันเสร็จสึบุงนั่นเอง
อ๋อเสร็จสบุงคืออะไรอ่ะ
ใช่ เสร็จสึบุงมันคือวันที่อ่าเราอวยพรให้ทุกคนนะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อ่ามีความสุขปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะคะ
อืมแล้วทำไมมันต้องเป็นวันที่สามเดือนกุมภาพันธ์ด้วยอ่ะ
อ่าแล้วเป็นโนรู้เปล่าว่าที่ญี่ปุ่นมีกี่ฤดู
อืมรู้ดิก็มีสี่ฤดูไง
อือฮึ
ก็จะมีฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวสี่ฤดู
แล้วรู้หรือเปล่าว่าฤดูใบไม้ผลิเริ่มต้นเมื่อไหร่
อืมซากุระบานเดือนที่สี่ก็คือเดือนเมษาเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องเริ่มเดือนเมษาไม่ใช่เหรอ
อืม อืมถ้าเกิดว่าเราจะนับจากอ่าช่วงฤดูใบไม้ผลิเป็นอ่าซากุระบานก็อาจจะเป็นเดือนสี่ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนญี่ปุ่นโบราณนะคะเขาจะเริ่มฤดูใบไม้ผลิในวันที่อ่าสี่เดือนกุมภานะคะเพราะว่าเราจะต้องปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิค่ะ
อืมแล้วไอ้เซซบุงเนี่ยเขาทำกันยังไงเหรอมันมีพิธียัง
อ่าใช่แล้วก็คืออ่าเขาจะพูดว่าอ่าโอนิวะโซโถฟุคุวะอุจินะคะแล้วก็พูดไปด้วยแล้วก็โยนถั่วไปด้วยนะคะนี่ถั่วที่เรา
อื ม
เป็นแบบนี้
เฮ้ยโนอยากเล่นอ่ะ
อ่าได
เดี๋ยวโนเป็นคน้สาธิตให้ทุกคนดูเองแล้วกัน
โอเค
โอเคงั้นไปดูกันเลยค่ะ
โอเค
เอาแล้ว <laughs> ตอนนี้ว่าโซโตฟุกุวะเดี๋ยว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 ปากลับได้ด้วยนี่แน่โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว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 เล่นขนาดนี้เนี่ยใครเป็นคนทำความสะอาดเหรอ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำเสร็จสบุงเมื่อกี้เนาะอ่าหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับเสร็จสบุงไปนะคะ ถ้าเผื่อใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ พวกเราขอตัวไปทำความสะอาดกันก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย